ไม่ต้องสวยที่สุดแต่ผู้ชายหยุดที่คุณให้ทำแบบนี้ข้อ 1 มีความคิดเป็นของตัวเอง ผู้หญิงโดยส่วนมากนะคะ จะคิดว่าการที่คุณเนี่ยทำตัวใสๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะคะ คุณจะสามารถมัดใจผู้ชายได้ แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะหยุดอยู่ที่คุณ ไม่จริงนะคะ ผู้ชายโดยส่วนมากเนี่ยไม่ชอบผู้หญิงที่ไม่แสดงความคิดเห็นอย่างเช่นเขามาขอความคิดเห็นอะไรก็ตามจากคุณเนี่ยคุณก็บอกว่าไม่รู้แล้วแต่เธอนะ แล้วคุณก็ไม่แสดงความคิดเห็นเลย ผู้ชายก็จะมองว่าคุณไม่สามารถคิดอะไรได้ด้วยตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็คือคุณเป็นผู้หญิงที่ไร้สมองนั่นเองนะคะ ผู้หญิงที่สามารถที่จะมีความคิดเห็นของเธอเอง มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมากๆ น่าสนใจ เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา เป็นผู้หญิงที่ smart เป็นผู้หญิงที่ฉลาด แต่เวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นนะคะ คุณไม่ควรที่จะแสดงความคิดเห็นในแบบว่าก้าวร้าวหรือว่าจริงจังมากเกินไปนะคะ เวลาที่แสดงความคิดเห็นก็ควรจะแสดงความคิดเห็นแบบว่า soft ๆนุ่มนวลในแบบของคุณเอง ในความคิดในไอเดียของคุณเองนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะคิดว่าเอ้ยไอเดียที่คุณพูดไปเนี่ยน่าสนใจดีนะ ข้อ 2 นะคะ มีความกล้าหาญอดทนนะคะ ผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่มีความกล้าหาญอดทนมากๆ อย่างเช่น กล้าหาญอดทนต่อสถานการณ์ที่ กดดันในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานกดดันจากเจ้านายของคุณ คุณสามารถอดทนผ่านพ้นอุปสรรคได้ด้วยดี หรือว่าเวลาที่คุณเนี่ยสองคนนะคะไปเที่ยวด้วยกันนะคะไกลๆแล้วอาจจะมีปัญหารถยางระเบิดนะคะ คุณก็อดทนแล้วก็ช่วยเขาแก้ไขปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่เหยาะแยะเสาะแสะนะคะ ไม่อดทนฉันทนไม่ได้ฉันรอไม่ได้อุ๊ยร้อนนู่นนี่นั่นนะคะ ผู้ชายก็จะมองดูว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่ควรที่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นภรรยา ข้อ 3 นะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ หรือว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ผู้หญิงที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณอาจจะเดินทางไปไกลๆขับรถไปธุระไกลๆคนเดียว คุณก็สามารถไปเองได้ หรือว่าคุณอาจจะไปติดต่อธุระราชการอะไรก็ตาม คุณก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องแบบว่าพึ่งผู้ชายว่าเอ้ยพาฉันไปหน่อยสิฉันกลัวขับรถคนเดียวอุ๊ยฉันไม่กล้าไปติดต่อธุระที่นี่เลยอ่ะฉันกลัวฉันไม่รู้จะพูดยังไง ผู้ชายก็จะมองว่าอุ๊ยพึ่งพาตัวเองไม่ได้ แล้วถ้าเลือกมาเป็นแฟนมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นพึ่งพาตัวเองได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยจะดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากที่สุดนะคะ แล้วนี่ก็คือนะคะ วิธีที่คุณจะสามารถมัดใจผู้ชายได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ เหมือนดารา แต่เนี่ยผู้ชายเนี่ยจะพร้อมที่จะหยุดที่คุณนะคะ ลองเอาวิธีการของครูนุชไปใช้ดูนะจ๊ะสาวๆ